นิดเดียวนิดเดียวก่อนไปเรื่องการเมืองขอแจ้งประกาศหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยพี่น้องชาวมุสลิมก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนช่วงถือศีลอด
ค่ะค่ะ
ประจำปีนี้นะครับ เมื่อวานนี้นี่ก็มีประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรี นะครับสำนักจุฬาราชมนตรีก็เป็นองค์กรที่บริหารกิจการศาสนาอิสลามในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประกาศให้ชาวมุสลิมเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ย ดูดวงจันทร์ในวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ นะ หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าคือวันศุกร์กลางคืน นะครับก็ดูดวงจันทร์เพื่ออะไรเพื่อที่จะ กำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอนปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 นะครับ และหากในวันและเวลาดังกล่าวมีผู้เห็นดวงจันทร์ ได้โปรดแจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่ท่านอยู่เนี่ยนะครับ เพื่อคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดจะได้ตรวจสอบและรายงานผลการดูดวงจันทร์ดังกล่าว มายังจุฬาราชมนตรีเพื่อออกประกาศแจ้งแก่พี่น้องมุสลิมได้ทราบโดยทั่วกันต่อไปนะครับก็ลงนามโดยท่านจุฬาราชมนตรีนะครับนายอรุณบุญชมนะครับก็เป็นว่าศุกร์ที่ 28 ที่1 กุมภาพันธ์นะครับ ชาวไทยมุสลิมก็จะดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดว่า ถ้าคืนนั้นมีผู้เห็นดวงจันทร์และมีการตรวจสอบและประกาศอย่างเป็นทางการจากสำนักจุฬาราชมนตรีวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันแรกของเดือนรอมฎอนคือเริ่มถือศีลอดเลยถ้าไม่เห็นนะประกาศว่าไม่เห็นก็ ถัดไปอีกวันหนึ่งนะครับอ้าวตามนี้นะครับแจ้งให้ทราบกันโดยทั่วกันนะครับ
ค่ะ